สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่ ท่าเรือสีธนูนะครับ บอลก็ <laughs> ยังครับ อยู่ที่ สะพานตาใจอีกนะครับ เดี๋ยวบอลจะตกปลา <laughs> นี่ครับใจเหยื่อกุ้ง เหยื่อกุ้งนะ แล้วก็บอลก็จะตก งูครับเดี๋ยวบอลให้ดู อุ้ยตัว นี่ครับ เบอร์7ครับ แต่วันนี้ดูครับเรือตาใจไม่มี นี่เดี๋ยวบอลโยนไปแถวๆข้างหน้านี่เลย นี่ครับเดี๋ยวบอล ใส่เบ็ดเข้าไปก่อนครับ เบ็ดราว แป๊บหนึ่งนะครับ มาครับเสร็จเลย โยนโยนโยน โอ้ต่อ นี่ติดแล้ว ลูกวี่ โอ้ยติดลูกวี่ ไม่เอานะครับ โอ้เดี๋ยวบอลปล่อยเอามาปล่อยข้างนี้ดีวะ อ้วนมากเลยตัวนี้ นี่ มาครับโยนอีก โอ้ต่อดึงเลย นี่ นี่ นี่ครับติดแล้วป่าเลย โอ้ยป่าแป้น ป่าแป้นป่าแป้นครับ ตัวนึงเก็บก่อน มาครับโยนอีกเอาไกลๆเลยเอาตรงนี้เลย มันมาคนเดียวเลยวันนี้ นี่อะป่าอะไรอ่ะ อู้อู้ อุ้ย หางเลี่ยม หางเลี่ยมหางเลี่ยม เดี๋ยว นี่ป่าหางเลี่ยม โอ้เก็บก่อนครับแป๊บนึง โอ้ย มาครับโยนอีกโอ้โหสนุกมากตอนนี้ กินดีเลยครับลงไปถึงนี่ต่อตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลย นี่ นี่ติดแล้ว โอ้ยลูกวี่ ปลานี่บอลจะบอกนะครับว่ามันกินได้นะ แต่ว่าไม่กินนะครับมันเป็นปลาสวยงาม กินได้ครับเนี่ยทอดอร่อยเหมือนกันแหละ ปล่อยนะครับเดี๋ยวบอลจะปล่อยอีกครั้งหนึ่งนะ มาครับโยนอีกยังมีเยอะอยู่ นี่ติดแล้ว อุ้ย ลูกวี่ตัวใหญ่เลย <laughs> โอ้ยได้แต่ลูกวี่ ตัวนี้ใหญ่มากเลยดูดูดู ใหญ่จริงนะ โอเคนะครับบอลโยนไปไหม เอาไกลๆเศร้าเลยทีนี้ ตรงนี้เลย นี่ติดเลยปลาอะไรอ่ะ โอ้ย ปลาหลงเรื่อง เนี่ยตัวเล็ก <laughs> บนปล่อยนะครับแมว ตัวเล็กมาก พอได้ร้อยครับปลานี่ เนี่ย เนี่ย โอ้ เนี่ย ไป มาครับโยนอีกได้แต่ปลาที่กินไม่ได้จากนั้นเลย นี่นี่นี่ ตึ๊บตึ๊บติดแล้ว อีปลาแป้นครับปลาแป้นเอาไปทำปลาเค็มกับร้อยมากเลย มาครับโยนอีก ที่เดิมเลยครับไม่ไปไหนเลยนี่ ลงปุ๊บกินปั๊บเลย ดูดู ดูดูติดแล้วอุ้ยสองตัว นี่แป้นสองตัว <laughs> เก็บก้อนครับ มาครับโยนไปที่เดิม อยู่ที่เดิมเลยนะเนี่ย ลงปุ๊บกินปั๊บเลยดู นี่มาดิ มาดิ โอ้โหได้แต่ปลาอะไรมา เรียบร้อย ได้แต่ปลาอะไรมาเนี่ย ปลากินไม่ได้ทั้งนั้นเลย โยนมันลอยไฟนี้ มาครับโยนไปอีก นี่ครับมันติด เขาบอกว่าปลาจระเม็ด จระเม็ดขาว นี่ นี่เป็นลูกมัน นี่ครับ บนท่ามแล้ว คนที่นี่ก็บอกว่าปลาจระเม็ดข้าว อุ้ย เนี่ย มันปลาหูช้างเลยนะ เนี่ยเบนๆกินได้นะครับแต่ว่าตัวมันยังเล็กนะบนปอย ดู ติดไหม
ติดสินั่นน่ะ
โอ้ย ลูกวี่ เอ้ย
ผู้ถูกพุงจะแตกอยู่แล้ว
โอ้อ้วนมากเลยเนี่ยพี่ออสว่าพุงจะแตกเลยดูครับ กินก็ไปอ้วนมากอ่ะ ปล่อยก่อนนะครับ อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ย
อุ้ย
ขี้ตัง
ขี้ตัง
มาแล้ว
ขี้ตังมาแล้ว โอ้ยขี้ตังมาแล้ว ขี้ตังมาแล้วครับโอ้ย <laughs> เก็บก้อนนะครับตัวแรกดิ นี่ติดเลย อุ้ยขี้ตังขี้ตังพันอะไร ขี้ตังลายจุด อู้ขี้ตังนี้ อุ้ยมันได้ขี้ตังนี้มา คนละลายกัน นี่ครับขี้ตังเหมือนกัน อุ้ยที่ถ้วยหมาครับเก็บก่อน ติดแล้วครับ อิ้วปลาแป้นปลาแป้น ตัวใช้ได้เลยตัวนี้ โยนอีกครับ ลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับนี่ ได้ปลาขี้ตัง2ตัว ปลาหางเลี่ยมตัวหนึ่งแล้วก็ปลาแป้นครับโอ้โหลมแรงมากกว่านี้ แต่แถวนี้แหละ โอเคครับเดินทางกลับบ้านกันดีว่า พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย นี่จ้า ไปแล้วครับ